สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View NVIDIA Quadro มาตรฐานใหม่ของคนใช้การ์ดจอ และ Hardware House Smiley IT.
สวัสดีครับ พบกับ OverclockZoneTV เช่นเคยนะครับ และแน่นอนครับ เมื่อเห็นผมก็ต้องเห็นกราฟิกการ์ด ซึ่งในวันนี้เนี่ย ผมมี product มาแกะกล่องให้ดูกันอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็น product จากทาง MSI ในรุ่น R7770 Series Power Edition 1GD5 สเปคก็คือ RAM 1 GB GDDR5 นะครับ DirectX 11 ครับ แล้วก็ Transthermal ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้รู้กันในตัวการ์ด เปิดฝาออกมาครับ MSI Afterburner MSI Afterburner เนี่ยจะเป็นซอฟต์แวร์หนึ่งตัวที่ทำการ bundle อยู่ในแผ่นมาให้แล้วนะเป็นซอฟต์แวร์ที่สามารถจัดการในเรื่องของไฟเลี้ยงคอ ไฟเลี้ยงเมม แล้วก็ในเรื่องของรอบพัดลม หรือว่าจะเป็นการ record วิดีโอ ผ่านซอฟต์แวร์ตัวนี้นะครับ แล้วก็ที่น่าสนใจอีกจุดหนึ่งก็คือว่าสามารถสั่งการผ่านโทรศัพท์ที่มีระบบปฏิบัติการ Android หรือว่า iOS ได้เลยผ่าน Wireless อีกทีหนึ่งด้านล่างครับ Military Class 3 นะครับ ก็คืออุปกรณ์ที่ใช้บนตัวการ์ดตัวนี้เป็น Military Class 3 ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็น C Ferrite Choke ด้านล่างตัวกล่องครับ มาถึง Dust Removal Technology นะครับ เป็นเทคโนโลยีจากทาง MSI อย่างหนึ่ง หมายถึงว่าเวลาเราเปิดกดปุ่ม Power Switch เข้าไปแล้วเนี่ย 30 วิแรก พัดลมที่ทำการเป่าลงไปที่ Heatsink เนี่ยจะทำการหมุนกลับทางกัน ก็คือเป็นการดูดฝุ่นจากตัว Heatsink เนี่ยออกมา หรือว่าฝุ่นบนตัวการ์ดเองก็ตาม และหลังจาก 30 วินั้นเนี่ย พัดลมจะทำการเป่าอัดกลับไปที่ Heatsink ข้อดีของมันก็คือทำการลดฝุ่นในตัวการ์ดได้ในทุกๆ ครั้งที่เปิดและปิดเครื่องนั่นเอง ส่วน fan mode ทั้ง 3 เดี๋ยวเราจะว่ากันที่ตัวการ์ดเลย เรามาว่ากันที่ bundle ก่อนเลย อย่างแรกที่สะดุดตาก็คือเป็นกล่องใส่พัดลม เขาเรียกว่า Propeller Blade Fan เป็นพัดลมเสริมมาจากโรงงานอีกตัวหนึ่งนะครับ เป็นกรอบสีฟ้านะฮะใบพัดสีดำ ซึ่งการใช้งานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราว่ากันที่ตัวการ์ดอีกทีหนึงอะแดปเตอร์ครับผม แปลงจาก Molex 4 pin เป็น PCI Express 6 pin หัวแปลงจากพอร์ต DVI เป็น D-Sub นะครับ แล้วก็คู่มือต่างๆ 1 ชุดนะครับในการติดตั้งและในการใช้ซอฟต์แวร์นะครับ แล้วนี่ก็คือ bundle หรือว่าซอฟต์แวร์ MSI Afterburner ก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้าของตัวการ์ดเลยแล้วกันนะครับ สิ่งแรกที่ชัดเจนก็คือสีดำตัดกับสีฟ้านะครับ เป็นสีดำกับฟ้าเข้มๆ หรือว่าจะออกเป็นน้ำเงินก็ว่าได้นะครับโลโก้ MSI ถ้ามองทางด้านนี้แล้วเนี่ยเหมือนรถ แต่ว่าเป็นรถยุคอวกาศสักนิดนึง พัดลม 1 ตัว ด้านข้างนะครับ พื้นที่ในการติดตั้งใช้ทั้งหมด 2 สล็อตนะครับ ตรงนี้เป็นส่วนของ interface การทำ Crossfire นะครับ 1 พอร์ตนะครับผม ปลั๊กไฟเลี้ยงจะอยู่ทางด้านหลังการ์ดตรงนี้นะครับ เป็น PCI Express 6 pin 1 หัวนะครับ ด้านหลังการ์ดครับเป็น PCB สีดำเป็นดำชาหรือว่าหลายๆคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วนะครับสีนี้แล้วก็โลโก้ HDMI ก็คือการ์ดตัวนี้รองรับการเชื่อมต่อผ่าน HDMI แน่นอน PCI Express 3.0 ครับในส่วนของการเชื่อมต่อด้านหลังนะครับสิ่งแรกที่ชัดเจนก็คือโลโก้ MSI นะฮะ MSI ได้ทำการแกะลายหรือว่าเซาะร่องมาในส่วนของช่องระบายความร้อนซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยจะเห็นแต่ว่าเป็นช่องธรรมดาธรรมดาแต่ว่าตอนนี้ MSI ทำการแกะลายมาพอเชื่อมต่อออกสู่มอนิเตอร์หรือว่าหน้าจอนั้นก็มีพอร์ตแรกก็คือ DVI 1 พอร์ต HDMI 1 พอร์ตแล้วก็ DP หรือว่า Display Port อีก 1 พอร์ตนะครับ3 พอร์ตด้วยกันถือว่าครบถ้วนครับสำหรับการ์ดในระดับกลางตัวนี้ส่วนในเรื่องของพัดลม ในตอนแรกที่ว่า bundle มาทำไมนะครับเรามาดูกันเลยดีกว่าคือการ์ดตัวนี้เนี่ยที่เขาเรียกว่า Transthermal เนี่ยก็คือว่ามันจะเหมือนชื่อมันจะคล้ายๆกับ Transformer นิดนึงนะครับดูให้ดีๆนะครับ เลื่อนได้นะครับเลื่อนออกมาแล้วจะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือจะดูเหมือนว่าการ์ดยาวขึ้นเวลาเลื่อนกลับก็กลับไปเลยนะครับ ออกแรงนิดนึงนะฮะเวลาเลื่อนออกก็เลื่อนออกมาเลยตรงนี้จะเห็นว่ามีการเว้าไว้เพื่อหลบพัดลมนั่นเองนะฮะ พัดลมที่เขาให้มาเราก็ทำการ ใส่ลงไปเลย ซึ่งจะมีขาล็อก แน่นหนาอยู่พอสมควรหรือว่าถ้ากลัวจะหลุด มีสกรูมาให้ครับสกรูติดมาให้4ตัวด้วยกันนะครับ ปลั๊กเราก็ทำการ เสียบลงไปได้เลย นะฮะเป็นปลั๊กที่ รอไว้อยู่แล้วทางด้านนี้จากพัดลมตัวเดียวกลายเป็นพัดลม2ตัว แน่นอนครับข้อดีก็คือว่าการระบายความร้อนจะเร็วขึ้นนะครับความร้อนจะนิ่งกว่าเดิมนะครับคือไม่แกว่งแต่ในเรื่องของเสียงเนี่ยเดี๋ยวเราไปว่ากันทีในส่วนของการทดสอบแล้วกันครับถือว่าน่าสนใจทีเดียวครับกับลูกเล่น Transthermal ตัวนี้ นะครับถอดออกก็ง่ายครับในส่วนของการเก็บนะครับก็เก็บง่ายครับผม ดันเข้าไปเบาๆนะฮะแต่ว่ายังมีการต่อพัดลมอีกแบบหนึ่งนั่นเองนะครับก็คือว่า เราสามารถทำการประกบ พัดลมนี้อีกตัวหนึ่งเนี่ย เข้าไปด้านบนเพื่อช่วยกันดันนะครับดันลมลงไปทำให้มวลอากาศมีมากขึ้นนะครับลมที่ได้ก็จะ stable มากขึ้นแล้วเสียบปลั๊กกลับไปที่เดิมแต่ข้อเสียก็คือว่า เมื่อมันเป็นพัดลมหนา2ตัวแล้วเนี่ย ความหนาของตัวการ์ดหรือว่าพื้นที่ในการติดตั้งบนเมนบอร์ดเนี่ยมันจะเพิ่มมาจาก2สล็อตเป็น3สล็อตหรืออาจจะ3สล็อตบวกกับอีกนิดๆเลยก็เป็นได้นะครับถือว่าน่าสนใจครับกับ MSI R7770 Power Edition 1GD5 OC Edition ตัวนี้นะครับ ที่มีทั้งลูกเล่นมากมายนะครับปรับไฟเลี้ยงก็ได้ ยืดการ์ดให้ยาวขึ้นก็ได้เพิ่มพัดลม2ตัวก็ได้ นะครับ ต้องขอขอบคุณทาง MicroStar International ด้วยนะครับที่ได้ส่งการ์ดตัวนี้มาให้เรา สำหรับผลทดสอบในเรื่องของประสิทธิภาพและมุมมองต่างๆที่ลึกซึ้งกว่านี้นะครับ ติดตามผ่านหน้าเว็บของเราได้เลยนะครับเร็วๆนี้แน่นอน วันนี้ผมและทีมงาน OverclockZoneTV ต้องขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่สวัสดีครับ